ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 18 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะทัพช้างศึกทีมชาติไทยU17 ปีบินคืนนี้อุ่นเครื่องกับทีมชาติภูฏานโดยกันนี้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีเตรียมเดินทางในช่วงค่ำคืนนี้นะฮะเพื่อจะไปอุ่นเครื่องกระชับมิตรกับทีมชาติภูฏานโดยการอุ่นเครื่องมีโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้แทนนำทัพดาวเตะดาวรุ่งไทยไปเก็บประสบการณ์และก็เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันรายการสำคัญซึ่งโปรแกรมการแข่งขันกระชับมิตรระหว่างไทยU17 ปีกับภูฏานจะมีขึ้นในวันที่ 21 เมษายนนี้ทางที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ปีเตรียมทีมเพื่อจะชิงตั๋วไปเล่นรอบสุดท้าย U17 ปีชิงแชมป์เอเชียการแข่งขันคัดเลือกนะฮะที่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงปลายปีนี้แต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ยังไม่มีโค้ชนะผมเป็นหลักเป็นแหล่งเพราะฉะนั้นก็เอาทางด้านของโค้ชจำเป็นไปก่อนก็แล้วกันก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกับชุด U17 ปีในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อดังตีข่าวว่า2แข้งทีมชาติไทยกัปตันอาเซียนดวลกับแมนยูในครั้งนี้ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า AFF นั้นทำการประกาศรายชื่อผู้เล่นแต่ละชาติออกมาอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ที่จะเข้าร่วมกับทางด้านของอาเซียนออลสตาร์ดวลกับทางด้านของฝั่งแมนยูยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนั้นคือฮาสะเทือนอาเซียนสื่อดังย่านอาเซียนรายงานข่าวบอกว่า2แข้งทีมชาติไทยจะเข้ามาสวมปลอกแขนกัปตันนำทัพอาเซียนออลสตาร์ลงสนามดวลกับแมนยูศึกใหญ่ในครั้งนี้โดยประกอบไปด้วยเมสซี่เจชนาธิปสงกรสินและก็ธีราทรบุญมาทัน2แข้งดีกรีเจลีกสูงสุดของญี่ปุ่นซึ่งชนาธิปสงกรสินเองก็จารึกประวัติศาสตร์นักเตะคนแรกจากประเทศไทยย้ายสู่เจลีกในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นพร้อมกับมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกแห่งปีมาแล้วเมื่อช่วงปี 2018 ส่วนธีราทรบุญมาทันจารึกประวัติศาสตร์นักเตะคนไทยคนแรกนะฮะคว้าแชมป์เจลีกญี่ปุ่นสูงสุดญี่ปุ่นเมื่อปี 2019 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแฟนบอลอาเซียนจะได้เห็นเมสซี่เจชนาธิปสงกรสินผนึกกำลังตัวรุกร่วมกับทางด้านของเหยียนกวงไห่เจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามเป็นครั้งแรกอีกด้วยในครั้งนี้ ทั้งนี้มีทีมรวมดาวเด่นจากชาติสมาชิกอาเซียนเตรียมที่จะลงสนามพบกับสโมสรแมนยูทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งการแข่งขันพิเศษนัดนี้จะจัดขึ้นที่สนามบูกิตจาริลประเทศมาเลเซียวันที่ 18 พฤษภาคมในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะครับผมทางด้านของฝั่งทางด้านของไทยของเรามีชื่อติดออลสตาร์ในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ 2 ทีมกลุ่มไทยทะลุสู่รอบชิงชนะเลิศศึก AFC U17 ปีอาเซียนคัพ 2025 โดยอุซเบกิสถานยังคงโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดไล่ถล่มทีมชาติเกาหลีเหนือ 3-0 ในรอบรองชนะเลิศส่งผลให้ 2 ทีมจากกรุ๊ป A กรุ๊ปเดียวกับทีมชาติไทยเพราะเป็นกลุ่มอุซเบกิสถานผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะไปพบกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียนับเป็นการรีแมตช์จากรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A ซึ่งก่อนหน้านี้อุซเบกิสถานเองก็เคยเอาชนะซาอุดิอาระเบียมาแล้ว 3-0 ในครั้งนี้ซึ่งทั้งสองทีมจะได้กลับมาพบกันกันอีกครั้งในแมตช์ชี้ชะตาแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 20 เมษายนเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนาม คิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าดีใจกับพวกเขาแมตช์นี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่ช้าเลยนะรีบประกาศด่วนๆรายชื่อที่ 10 มาแล้ว AFF เลือกแข้งเทพสปป.ลาวลาดตาข่ายแมนยูในครั้งนี้ โดยสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF ประกาศเรียกตัวบุญพระจันทร์บุญคงแข้งเทพทีมชาติสปป.ลาวติดทีมเอเชียอาเซียนออลสตาร์ดวลกับแมนยูยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งนี้ทีมรวมดาวเด่นจากชาติสมาชิกอาเซียนเตรียมที่จะลงสนามพบกับสโมสรแมนยูทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งการแข่งขันนัดพิเศษในครั้งนี้นั้นจะจัดขึ้นที่สนามบูกิตจาริลประเทศมาเลเซียในวันที่ 18 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกวินโร่แจ้งความหลังถูกมิจฉาชีพปล่อยข่าวว่าตนเกี่ยวกับเว็บพนันอย่างนั้นโดยงานนี้ทางด้านของเจ้าตองกวินธรรมชนันนะฮะอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยโพสต์ข้อความยืนยันว่าตนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ตามที่ถูกกล่าวอ้างนะล่าสุดเจ้าตองกวินยืนยันว่าได้เข้าแจ้งความไปที่เรียบร้อยหลังถูกมิจฉาชีพปล่อยข่าวว่าตนเองนั้นเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์และกำลังถูกจับกุมตัวโดยกวินเองก็ได้โพสต์ข้อความว่าสืบเนื่องมาจากที่มีการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับตัวผมในช่องทางออนไลน์โดยเป็นการกระทำของเครือข่ายในมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อและก็ภาพของผมเพื่อจะหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อและก็นำเงินไปลงทุนกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเป็นการแอบอ้างโดยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับผมทั้งสิ้นขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสและก็ส่งข้อมูลมาให้ตอนนี้ในส่วนของการดำเนินการขั้นต้นผมได้แจ้งความและก็ลงบันทึกประจำวันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยผมขอยืนยันนะว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงและไม่ได้มีเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวข้องกับการถูกจับกุมหรือว่าละเมิดกฎหมายตามที่ข่าวปลอมกล่าวอ้างจึงขอความกรุณาอย่าแชร์ต่อนะเพราะอาจจะเข้าข่ายเผยแพร่ข้อมูลเท็จตามกฎหมายสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการรับข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์และก็ระวังมิจฉาชีพด้วยครับขอบคุณครับกวินได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโพสต์ดังกล่าวเองที่กวินนะฮะถูกกล่าวอ้างถึงเป็นการนำภาพจากการจับกุม คดีอื่นมากล่าวอ้างเพื่อจะหวังให้ผู้คนสนใจและก็หลงเชื่อทางด้านของเว็บพนันในครั้งนั้นแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้กวินก็ออกมาพูดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้สว่างเรียง FC จากกัมพูชาริ้วชิงถ้วย AFC Challenge League นะ เมื่องานนี้การแข่งขันในศึก AFC Challenge League ฤดูกาล 2024 เมื่อ AFC Challenge League ฟุตบอลถ้วยเล็กเอเชียรอบรองชนะเลิศลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาโดยสามารถคว้าตั๋วไปโดยรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จหลังเสมอกับมาดูราแมนยูไนเต็ดนะฮะทีมจากอินโดนีเซียไป 3-3 แต่ผลรวม 2 นัดชนะไปได้ 6-3 ส่งผลให้สว่างเรียง FC สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นสโมสรจากกัมพูชาทีมแรกที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วยระดับเอเชียได้สำเร็จในครั้งนี้ สำหรับสว่างเรียง FC จะเข้าไปเจอกับ FK อาสกาดักจากเติร์กเมนิสถานวันที่ 18 พฤษภาคมเวลา และก็สนามการแข่งขันจัดการแข่งขันนั้นจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งในภายภาคหน้านะครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไรครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดชื่อคู่แข่งไทยลีกศึก ACL2 2025 ทีมดังญี่ปุ่นเกาหลีจีนรออยู่นะจ๊ะเมื่องานนี้ฟุตบอล AFC Champions League League 2 ฤดูกาล 2025 โซนตะวันออกเริ่มทยอยได้ทีมตัวแทนจากคณะของชาติสมาชิกครบเกินครึ่งแล้วโดยทีมอันดับที่ 2 ไทยลีก 2024 ได้สิทธิ์เข้ารอบแบ่งกลุ่มอย่างแน่นอนพร้อมรุ้นโควต้าเพลย์ออฟเพิ่มเติมหากว่าทีมจากเกาหลีเหนือไม่ผ่าน club licensing แต่โควต้าเพลย์ออฟไทยลีกอาจจะได้เพิ่มเติมหากว่าสโมสรจากเกาหลีเหนือไม่ส่ง club licensing ตามกำหนดการของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่ง AFC หรือโควต้าส้มหล่นตรงนี้จะตกมาอยู่ที่ทีมของไทยลีกทันที โดยขณะเดียวกันกัมบะโอซาก้าจากญี่ปุ่นก็หวนกลับมาสู่ถ้วยเอเชียอีกครั้งในรอบ 4 ฤดูกาลหลังจากค่าครั้งสุดท้ายถ้วยเอเชียที่เกิดขึ้นในปี 2021 โดยทีมจากโซนตะวันออก AFC Champions League 2 2025 โดยญี่ปุ่น 1 ทีมและผมเป็นกัมบะโอซาก้าอันดับ 4 ลีก 2024 เกาหลีใต้ 1 ทีมโปฮังสตีลเลอร์แชมป์ FA คัพ2024 จีน 1 ทีมปักกิ่งกัวอันอันดับ 4 ลีก 2024 ไทย 1 ทีมอันดับ 2 ไทยลีก 2024 ออสเตรเลีย 1 ทีมแม็กอาร์เธอร์แชมป์ FA คัพ2024 มาเลเซีย 1 ทีมจากเซรังงออันดับ 2 ลีก 2024 เวียดนาม 1+1 ทีมจากแชมป์ลีก 2024 ฮ่องกง 1+1 ทีมแชมป์ลีก 2024 สิงคโปร์ 1 ทีม 1-1 ทีมนะฮะ แชมป์ลีก 2024 ฟิลิปปินส์ 1+1 ทีมแชมป์ลีก 2024 อินโดนีเซีย 1 ทีมแชมป์ลีก 2024 และเกาหลีเหนือ 1 ทีมแชมป์ลีก 2024 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ETE Style ประจำวันที่ 14 เมษายน 2568 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ